ข้อยเห็นคลิปกินเนาะ ผู้เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดคลิปกินน่ะแหม ข้อยว่า โอ้ย ลาวคือวาสนาดีแท้เนาะ คนเฮ็ดคลิปแนวกินนี่แหม กินก็กินอิ่ม ก็มีคนเบิ่งพร้อมน่ะแหม แล้วเขากินก็กินเป็นตาแซ่บแหม โอ้ ข้อยว่าเขาคือวาสนาดีแท้ กินข้าวก็มีคนเบิ่ง ข้อยว่า ปัญหาข้อยนะ นั่งสานติบข้าวอยู่ว่าซั่น ว่าสิได้เงินเพิ่น สานจนเมื่อย ก็ยังบ่ค่อยมีคนเบิ่งอยู่ นี่ถ้าเป็นเขานะ เขากินส่ำนี้ก็มีคนเบิ่งเด้ ถ้าข้อยเฮ็ดสิมีคนกินบ่เนาะ <laughs> สิมีคนเบิ่งบ่เนาะ หมากกระทกโลกเนี่ย หมากกระทกโลกนะ หรือว่าเสาวรสเนาะ หน่วยใหญ่ๆ ลุงเราเอามาฝาก ลุงเรามาส่งกบขุดตอกแล้วเรามาฝาก ป้าเราเอามาฝากซะดอกว่า โอ้ย น้ำลายแตก ใส่ก่อนนะ จักหน่วยหนึ่ง ก็ละว่าเขาวาสนาดีแหม เขาเฮ็ดคลิปกิน แต่ว่าแต่ละได้แต่ละคลิปมันก็ใช้เวลาเนาะ กว่าเขาสิเตรียมเครื่องเตรียมหยังอีกเด้ แล้วก็ลงทุนสูงพร้อมข้อยว่า เอา เดี๋ยวจังได๋บัดนี้ เดี๋ยวเขาสิลงทุนสูงพร้อม ว่าสิได้แต่ละคลิปของเขาเนาะ คุ้มค่าเขาแล้วนะว่า คุ้มค่ากับการลงทุน มันได้แต่ บางคนก็กินตำบักหุ่งซื่อๆ นะ ตำบักหุ่งธรรมดาธรรมดา กินเป็นตาแซ่บเขากินนี่นะ เออ มันก็แนวไผแนวมันคือแต่ว่านั่นเนาะ ชิมมึงดู สิมีคนเบิ่งคือเพิ่นบ่ เฮ็ดแนวใดล่ะ สิได้มีคนเบิ่งหลาย นี่เนาะ แบบนี้แหละเนาะ เขาเฮ็ดแบบนี้แหละเนาะ แล้วเขาก็อ้ำ หวานหวาน หวานดีด้วยล่ะ แซ่บอยู่ <coughs> บ่ได้ว่ามือข่อย <coughs> บ่ได้ว่ามือข่อย โอ้ย